หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บ้านหนองไฮ ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในหมู่บ้านเป้าหมายในการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ทุกส่วนจึงร่วมกันขับเคลื่อน โดยใช้พลังบวร ไม่ว่าจะเป็นบ้าน วัด โรงเรียน และส่วนราชการ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความมั่นคงทางอาหารให้เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อให้เกิดเป็นคลังยาและอาหาร ทุกภาคส่วนจึงร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมกันพัฒนา ปรับพื้นที่สาธารณะขนาด1ไร่ เกิดเป็นครัวชุมชนคนหนองไฮ สร้างจิตสำนึกให้คนรู้จักพึ่งตนเอง ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ในครัวเรือน โดยการปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ทำให้บ้านหนองไฮ ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มีความมั่นคงทางอาหาร เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป
ของไทยได้สร้าง เหนื่อยแค่ไหนจะมี